กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะพาเพื่อนๆไปลอง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับบ่าวลุปมาพาไอ้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับมาขุด ปรับระดับพื้นนะครับนี่ เป็นพื้นที่ที่ทางลูกค้านะครับเขาเตรียมจะสร้างบ้านนะครับและตอนนี้ตอกเสาเข็มกันไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับใน ในแปลงในใน ในในแปลงเนี่ย เขาจะเตรียมให้มัน อ่าลดระดับลงนะครับนี่ก็คือตรงนี้แหละครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆกับ ทางเข้านะครับหรือว่านอกชานหน้าบ้าน หรือว่าเป็นพื้นรับแขกผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนั้นก็แล้วแต่รูปแบบของผู้สร้างนะครับ ทีนี้เรามาทำการลดระดับนะครับ ให้มันลงประมาณห้าสิบเซนติเมตร เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ ในหัวเยาวชนของเราก็ เริ่มงานกันนะครับ มาถึงก็แปดโมงนะครับแปดโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ทำงานไป ยังไม่ถึง สิบห้านาทีนะครับ ไม่นานครับไม่นานแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็มาถึง ตอหม้อแล้วครับนั่นนั่นนั่นเจอแล้วครับ นะ แม่งขุดขุดให้ถึงนี่เลยเพราะว่าเวลาเขาเดินข้างก็เดินตรงเสา แต่เดี๋ยวก็เดินข้างตรงเนี้ยนะวะ เดี๋ยวมาขุดทีหลังก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ของเรานะครับ ไถห้าสิบห้า ดี เอ เนี่ยทำงานรวดเร็วมากเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ ขุดตรงนี้แค่สิบห้า ยี่สิบนาทีก็ใกล้เสร็จแล้ว นะครับ แต่เดี๋ยวรอรอแต่งนิดนึงนะครับ วันนี้ที่ทำคลิปนะครับเพราะว่าไม่ได้มางานนี้งานเดียวนะครับ เดี๋ยวยังมีงานนึงเป็นงานขุดตอหม้อนะครับขุดตอหม้อที่จะทำเสาบ้านเนี่ยครับ บอกเลยว่าเรื่องไม่ผิดนะครับเพราะว่า เราเลือกห้าสิบห้ามานะครับมัน ได้งานหลากหลาย <laughs> เดี๋ยวบอลุจะพาเพื่อนๆไปดูอีกงานหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับอยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอยู่ไหน เอาละครับเพื่อนๆ ไม่ไกลกันครับตอนนี้ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะครับ รถเดินมาแล้วนะครับ มาถึงแล้ว มาถึงก่อนบรรลุนะครับบรรลุไปแวะอยู่ <laughs> ผักเยอะ มานะครับ นี่หน้างานครับขุดตอม่อ หลายหลุมอยู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก สิบแปดยี่สิบหลุมครับแล้วก็ลง ลงท่วมนะครับ นี่ครับ ท่วมก็ สิบเอ็ดใบ
อันนี้ แนวการนึกว่า ไม่มา
อืมไม่ไม่เด็ด
หรือก็ ลักมีไม่เด็ดวันก็ไปหรือไล่ไล่มาได้ถึงเพื่อกด
ผม นี่เดินกุดสามวันไม่เด็ด
แต่
กุดสองคน
ตัวกระดิดเหนียวนี่ละ
สองคนสามพัน
คนตกขึ้นดิดเหนียว
อ่าแต่กุดหลอดกุดหลอด ไม่เกินสามชั่วโมง เม็ดยี่สิบนะครับ บอลลูปลองดูป๊อป เม็ดยี่เม็ดยี่
โลว่าตอนนี้ ดินนี้ได้จ้า
วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมนะครับ คุยกับนายหัวแมคโคร วิทยุสมัครเล่นนะครับเพื่อนๆ เป็นวิทยุที่ใช้ในการสื่อสารในการทำงานนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรกำลังส่งน้อยนะครับ กฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้นะครับเราใช้ระหว่างการทำงาน
ต้องเป็นไรเลยผมด้วย
เอาละครับเพื่อนๆนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับบอลลูกต้องขอตัวก่อนนะครับปล่อยให้ไอ้เจ้า SCMG กับนายหัวเยาวชนของเรานะครับ ทำงานของเขาต่อไปเพราะว่ามี ผู้รับเหมาเขาคอยดูแลอยู่นะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่นานนะครับขุดตอหม้อนะครับใช้เวลาประมาณนั้นนะครับถ้าตีเป็นค่าจ้างแล้วก็ประมาณ สองพัน หรือว่า ถ้าสามชั่วโมงก็สาม สองพันกว่าบาทนะครับ ลงท่อพร้อมนะครับโอ้รวดเร็วมากนะครับ โอเคนะครับบ่าวลุปก็พาเพื่อนๆมาดูเพียงเท่านี้เดี๋ยวบ่าวลุปไปภารกิจอื่นต่อนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปบ่าวลุปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็กรุณากด subscribe ให้บ่าวลุปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยัง ติดตามกันอยู่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคบ่าวลุปลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ